หนึ่งเคล็ดลับหายปวดสะโพกร้าวลงขาได้ไม่ต้องผ่าตัดแค่ใช้วิธีนี้ครับสวัสดีครับไม่อยากผ่าหาหมอซันวันนี้ถ้าคุณเป็นอาการปวดสะโพกร้าวลงขาแล้วคุณบอกว่าคุณกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วนวดแล้วจัดกระดูกแล้วและคุณอาการไม่ดีวันนี้หมอซันมาบอกหนึ่งเคล็ดลับให้คุณหายปวดได้ครับนี่ฮะนั่นคนนี้ครับมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาครับผมนี่เห็นไหมครับปวดสะโพกร้าวลงขาทรมานมากครับให้คุณหมอจัดยาให้อาการปวดเจ็ดวันอาการดีขึ้นเลยค่ะต้องขอบคุณหมอมากๆเคสนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่มีอาการปวดมากปวดนานแต่คุณสามารถดีขึ้นได้ทั้งทั้งที่คุณยังไม่มาฝังเข็มกับหมอซันนั่นคือการกินยาครับการกินยาเป็นการรักษาที่ตรงจุดลดกระบวนการอักเสบและทำให้คุณหายปวดได้ไวแต่คุณต้องกินยาให้ครบหลายคนบอกว่าคุณกินยาไม่เคยหายคำถามคือกินยาครบหรือยังครบมีอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มสมุนไพรอันนี้คือยาที่คนส่วนใหญ่ชอบกินแต่สิ่งที่คุณขาดคุณอย่าลืมมันร้าวลงขามันร้าวลงขาคุณต้องกินยาแก้ปวดเส้นประสาทร่วมด้วยโอเคใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในวันนี้ไม่อยากผ่ามาสั่นสวัสดีครับ